อยากเปิดร้านอะไรฮะ
ขายลูกชิ้นข้าวยำลูกชิ้นนึ่ง
เราต้องเตรียมอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวซื้อแก๊สใหญ่เลยกันนะเอาอันนี้ก็เอาของดีเลย
แล้วแต่ดิน
ครับเอาอย่างดีเลยครับรีฮอลแหละสเกียนะนี่พี่เขาเปิดแล้วดีใจไหมครับมีร้านแล้ว
ดีใจมาก
ทำดุลละ ทุกคนครับเห็นพี่คนนั้นไหมทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้นะฮะถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมทำคลิปซากาตนะครับทุกคนที่ผมบอกว่าญาติผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ช่วยเลยไปช่วยคนอื่นอะไรเงี้ยจะมีฉากที่ผมพูดนะวันนี้นะครับทุกคนผมกะว่าจะช่วยเขานะครับครอบครัวเขาให้มีอาชีพนะครับทุกคนจริงๆแล้วถ้าเราให้เงินอ่ะมันก็ให้ได้แต่ถ้าเราสร้างอาชีพผมว่านั่นมันน่าจะยาวกว่านะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อของให้เขาขายลูกชิ้นขายอะไรอย่างงี้กันทุกคนไป เดี๋ยวผมถามคน เจ้าของเขาดีกว่าฮะ ว่าเขาอยากได้อะไรกันนะอยากเปิดร้านอะไรฮะ
ขายลูกชิ้นขายลูกชิ้นแล้วก็ข้าวยำอะค่ะ
ขายลูกชิ้นแล้วก็ข้าวยำใช่ไหม
ข้าวยำลูกชิ้นนึ่ง
แล้วเราต้องเตรียมอะไรบ้างฮะ
ก็หม้อนึ่ง
บอกเขาได้เลย หม้อนึ่งก็คือใส่ข้าวยำใช่ไหม
ใส่ลูกชิ้น
ใส่ลูกชิ้นโอเค
เป็นไม้ไผ่ด้วยจ้ะ
ค่ะ
โอเค
ดินป่ะเราไม่ตะก็ต้องดินอันนั้นไม่มีแก๊สใหญ่ไงเวลาเขาขายของมันปิกนิกก็อยู่ในบ้านก็กับข้าวก็ปิกนิกก็ต้องเอาเด
ได้ ได้เดี๋ยวซื้อแก๊สใหญ่เลยกันนะเอาอะไรอีกบอกโย
กระติกน้ำแข็งค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดู กระติกแบบนี้โบนัสboleh tak?
แล้วที่ข้าวยำไง
Hah? Beli hak molek sikitนะ
<laughs> ทันที
อ๋อ เอาสีอะไรเอาสีแดงสีน้ำเงิน
สีแดงก็ได้
อ๋อสีแดงก็สีแดงสีแดงมันดูน่ากินไง
ดูสดไงดูสดไง
อันนี้เท่าไหร่ครับกะ
อันนี้ 750
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้590
เอาอันนี้กะ
แล้วแต่ดิน
เอาของดีเลย
อันนี้สอง
อันนี้ดีกว่าใช่ไหมกะไงนี่
ใช่อันนี้
โอเคเตาแก๊สอันหนึ่งครับ
Saya tak nak cakap.
เอานี้ก็ได้ครับ โอ เค
Dia nak kau ni so.
อันไหนครับได้
Makanya pecah eh. Tak nak buat
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเตา
ada berhubung tahu tahu.
ถ่านอ่ะ ได้ก็เอาเลย ได้ครับได้ครับ ครับเอาอย่างดีเลยครับโทษนะครับอันนี้จำเป็นต้องมีไหมฮะหมายถึงว่าตั้งแก๊สนี้ใช่ไหมฮะ
ก็เราก็ลากไปได้เลย
ได้ครับ
มันจะสะดวก
ที่ตั้งข้างล่างใช่ไหมจะได้เลื่อนได้โอเคครับทุกคนตอนนี้เราซื้อเสร็จแล้วนะฮะนี่ก็จะเป็นพวกเต็นท์พวกแก๊สพวกเก้าอี้นี่เห็นไหมเตาถ่านเขาเรียกว่าอังโลใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวดูนะครับทุกคนว่าวันไหนเขาจะเปิดขายนะครับทุกคนน่าจะตั้งตรงเนี้ยทุกคนผมว่าทำร้านเล็กๆก่อนทุกคนดูนึงนี่ ตั้งหน้าบ้านนี่แหละเนาะสะดวกพี่ว่าเขาหุงเขายำแล้วก็เอามาขายตอนเช้าๆอะไรเงี้ยทุกคน ไปเดี๋ยวเรายกของแล้วก็ดูนะครับทุกคนว่าช่วงที่เราเปิดเนี่ยเขาเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะครับทุกคนใครที่อยู่นะที่วันมาอุดหนุนญาติผมได้โอเคไปทุกคน ไปทุกคนดูทุกคนนู่นเห็นร้านสีเขียวไหมทุกคนนี่พี่เขาเปิดแล้วทุกคน ไปแล้วเราไปดู
กินข้าวยังอ่ะ
เดี๋ยว
กินข้าวยัง
ถาปอเรียบร้อยแล้วกะ
อะไรแล้วอ่ะ
นี่มีป้ายข้าวยำเนี่ยกะ
<laughs> เป็นป้าย
ทุกคนดูมีป้ายด้วย มีขายข้าวยำ กะตอนนี้ลูกชิ้นอะไรขายไหม
ก็ขายตอนเย็นๆไง
ก็มีตอนเช้าก็จะมีพวกข้าวยำตอนเย็นก็จะมีพวกลูกชิ้นต่างๆเป็นลูกชิ้นนึ่งอะทุกคน นี่มีกระโปะด้วยดู กะขายห่อเท่าไหร่อะกะ
ห่อละ10 บาทดีน
โอ้ข้าวยำห่อ10 บาท
10 บาทเอง
10 บาทจริง
กำป้ง
กำป้งเลย ขอดูได้ไหมกะว่า10 บาทแค่ไหนกะ
ได้
นี่ทุกคน
ใส่พริกหมดทุกอย่างเลยนะ
ใส่ครับใส่ โอ้นี่คือกะทำแบบปกติเลยนะนี่ทุกคนมีไอ้นี่คือปลาคั่วนะฮะทุกคนนี่เป็นมะนี่ทำเองเหรอกะ
อันนั้นเราซื้อแล้วก็เราก็มาปรุงอีกทีนึงอะดิ
โอเค ดูนี่ทุกคนดู นี่คือข้าวยำบ้านๆนะครับทุกคนนี่เท่าไหร่กะ10 บาท
10 บาท
โอ้โห ดีใจไหมกะมีร้านแล้ว
ดีใจมาก
ทำดุลละ ผมจะบอกว่าคลิปนี้นะครับทุกคนเป็นคลิปที่เรามาช่วยญาติๆกันนะครับทุกคนกานะก็เป็นญาติผมสามีกะเขาก็เป็นน้องชายพ่อผมนะทุกคนผมจะบอกว่าอยากจะให้ทุกคนมาช่วยอุดหนุนหน่อยนะถ้าใครอยากจะมาอุดหนุนนะข้าวยำ10 บาทนะครับของญาติผมเองทุกคนนะฮะตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำพิกุลทองนะที่รถเข้าไปอ่ะคืออ่างเก็บน้ำเลยเนี่ยถ้ามาก็เลี้ยวขวานี่ก็ถึงเลยนะทุกคนร้านหมวกสีเขียวสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนถ้าจะมาอุดหนุนญาติผมนะครับทุกคนสามารถมาอุดหนุนได้นะทุกคนยังไงก็ช่วยพี่เขานะครับทุกคนแต่ถามว่าของดีจริงไหมทุกคนพี่เขาทำกับข้าวมาหลายปีแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ้าช่วงเช้าขายอะไรกะช่วงเช้า
เช้าขายเงี้ยแต่คนก็ว่าเนี่ยไม่เอาโจ๊กอีกอย่างนึงก็เคยขายโจ๊ก
อ๋อเดี๋ยวมีโจ๊กเดี๋ยวมีลูกชิ้นใช่ไหมกะแต่ช่วงเช้าๆก็จะเป็นข้าวยำบ้านๆนะทุกคน10 บาท มีข้าวเกรียบด้วย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนขอบคุณกะมากนะฮะแล้วก็ใครอยากจะมาอุดหนุนใครอยู่นราธิวาสนะฮะก็มาซื้อได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้โชคดีครับทุกคนไปบ๊ายบาย
เธอล้ม แล้วก็ลุก ถ้าหากว่าหัวใจยังเต้นอยู่จงยิ้มแล้วลุกขึ้นสู้แค่ลา